สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตมาเล่นเกมร้านอาหารกันนิดนึงนะคะ My Café Restaurant นะคะ พอเปิดมานี่ก็ต้องอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่กันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะคะ เกมป้าโอ๊ตก็ไม่ติดลบนะ ไม่ติดลบโอ๊ตเพิ่งเล่นล่าสุดคือเมื่อวานนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์น้องมาฝากเอาไว้ว่ามีเงินอยู่ 500,000โป๊ตก็เลยมานึกว่าแล้วของเรามีเท่าไหร่โป๊ตก็เลยเข้ามาเล่นนะคะ เมื่อวานนี้โป๊ตมีเงินอยู่ 800,000นะคะโป๊ตเล่นอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะอ๋อเลเวล16นะคะเลเวล16แล้วเกมเนี่ยนะโป๊ตชอบมากเลยอะตั้งแต่ปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่สิตั้งแต่ปลายปลายปีมาเนี่ยนะทางเกมเนี่ยเขามีปรับปรุงตรงที่เราทำเสิร์ฟลูกค้านะปกติเราต้องเข้าไปดูสูตรมันเราจำไม่ได้ใช่ป่ะแต่ตอนเขาปรับปรุงมาใหม่เนี่ยนะเขามีรูปภาพให้เราเลยว่าในสูตรนั้นเนี่ยมันต้องผสมอะไรยังไงโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปดูโป๊ชอบมากๆเลยนะหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าโป๊ไม่ได้ทำวิดีโอมานะคะใครที่เล่นอยู่เนี่ยแล้วคุณเห็นนะโป๊เชื่อมั่นว่าคุณก็คงชอบเหมือนโบ๊ทเหมือนกันแหละ เพราะว่ารวดเร็วทันใจไงสำหรับคนที่จำสูตรไม่แม่นนะ วันนี้นี่ก็มาเล่นกันเล็กน้อยนะคะโบ๊ทก็เล่นของโบ๊ทไปเรื่อยๆนะไม่ได้ติดเกมใดๆนะ เล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะคะหลายๆเกมก็นานๆเล่นทีแล้วก็เจ้าตู้โทรศัพท์มันมีไว้ทำอะไรโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกโบ๊ทก็กดไปมันมีให้เล่นอะไรก็เล่นไปอะนะแล้วภาพการ์ตูนเนี่ยสวยขึ้นนะคะสวยขึ้นโบ๊ทก็ยังคงเก็บเงินขยายร้านต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เวลาโบ๊ททำวิดีโอเนี่ยนะโบ๊ทไม่ค่อยได้อ่านหรอกโบ๊ทก็กดกดกดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่มีสมาธิในการอ่านตรงนี้อ่ะที่โบ๊ทบอกอ่ะเห็นไหมมันจะมีบอกเลยแล้วโบ๊ทก็ชอบมากอ่ะไม่ต้องไปเปิดหานี่ได้ขึ้นเลเวล17จ้ามีลูกค้าใหม่ด้วยอ่าฮะโอ้ยได้ของใหม่ด้วยโอ้ยดีเว้ย <laughs> แม่ไม่คาดฝันว่าเราจะได้ขึ้นเลเวล17ตอนที่เราทำคลิปพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวเราทำส่วนผสมให้ก่อนเงี้ยมันมีบอกตรงนี้แหละที่ป้าโอ๊ตบอกว่าโอ๊ตชอบมากเลยอ่ะไม่ต้องหาไงแต่ถ้าเราไม่มาคลิกตรงส่วนผสมมันก็คลิกได้เลือกเอาแล้วอีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือเขาจะมีมือบอกว่าคนไหนที่เป็นคนสั่งเพราะว่าป้าโอ๊ตอะลืมประจำอะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาลูกค้าคนไหนสั่งวะเสิร์ฟไม่ถูกเงี้ย ดีมากเลยระบบปรับปรุงเนี่ย เหมาะสำหรับ คนแก่ๆเหมือนโบนเนี่ย ผู้อาวุโส คนแก่แต่หน้าเด็กอยู่นะจ๊ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องรอต้องรอ นะมันไม่ครบก็ต้องรออ่ะโบทไม่อยากทิ้งของไปไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเกิดว่าจะขยายร้านตอนนี้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ ขอดูก่อนนะ ขยายร้านนี่เขามีของเพิ่มมาให้ดูมั้งโบยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าโบไม่ได้เล่นเนิ่นนานมาก พวกนี้เป็นเครื่องตกแต่งภายนอกร้านต้องใช้ เพชรสีชมพูเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ในการซื้อนะคะ ไม่เอาเสียดายกว่าจะสะสมมาได้แต่ละชิ้นแต่ละอย่าง เข้ามาดูเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆหน่อย เดี๋ยวโบทดูซิว่าถ้าขยายร้านมันเท่าไหร่ ตรงไหนวะ Interior อันนี้ Township น่าจะตรง Equipment ป่ะ ไม่ใช่ เออโบทหาไม่เจอแล้ว ไม่ได้เล่นนานไง Storehouse Storehouse นี่คือของที่โบทได้รับมาเมื่อกี้ที่มีเออนะ แล้วขยายร้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ถ้าจะขยายร้านตอนนี้โบทต้องใช้เงินทั้งหมด2,500,000โบทมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมีอยู่800,000เพราะว่าโบทเพิ่งขยายไปเมื่อปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้มันปี 2021นะโบทไม่ได้อยากให้เสียเวลาในการดูบางทีโบทก็ทิ้งไอ้ของรางวัลไปเยอะเหมือนกันนะ ได้หรือยังมาดูซิยังไม่ได้เลย ก็คอยเก็บเงินไปก่อนนะคะ น้องๆที่เข้ามาทักทายคอมเมนต์สอบถามเล่นเกมกับโอ๊ตทุกๆเกมเลยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามานะคะโอ๊ตไม่ได้เล่นโกงเกม แล้วก็โอ๊ตไม่มีทริคใดๆ <laughs> โอ๊ตก็เล่นไปตามเกมนะ แต่อะไรที่น้องๆถามมาแล้วโอ๊ตรู้ก็จะบอกให้ อะไรที่ไม่รู้โอ๊ตก็ไป ดูฝรั่งเขาเล่นกัน แล้วถ้าเจอคำตอบโอ๊ตก็เอามาตอบให้นะ แล้วก็มีน้องๆหลายๆคนที่ เข้ามาช่วยๆตอบนะ ใครที่เข้ามาเพื่อเล่นเกมก็ดูเกมไป แต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยเห็นเนื้อหาอื่นแล้วชอบใจด้วยอะ่ะ แล้วก็อยู่ดูกันนานๆนะโบ๊ทขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่องโบ๊ทก็เป็นช่องที่ มีหลายๆอย่าง เกี่ยวกับตัวโบ๊ทและชีวิตของโบ๊ทเนี่ยแหละโบ๊ทก็ทำสิ่งที่อยากทำ <laughs> ไม่รู้ใครอยากดูหรือเปล่านะ แต่โบ๊ททำในสิ่งที่ว่าอยากทำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนเกือบจะได้แล้วโบ๊ทไม่อยากทิ้งส่วนผสมของตัวเอง รอแป๊บหนึ่งได้เรียบร้อยพอได้แล้วเราก็มาเสิร์ฟกันค่ะ ใครเป็นคนสั่งเนี่ยโบ๊ทจะลืมว่าใครเป็นคนสั่ง ผู้หญิงสั่งมีคนเดียวใช่ไหม ต้องดูว่ามีคนยกมือกี่คนไง โอเค เดี๋ยวคลิกลูกโป่งกัน มาเสิร์ฟกันต่อเล็กน้อยตรงนี้ไม่มีนะคะ เวลาไม่มี ก็ ต้องไป เปิดกล่องของขวัญหรือไปซื้อนะโบจะลองเปิดของของขวัญดูเพราะว่าโบมีกล่องว่างอยู่1กล่องนะคะ เผื่อว่าจะเจออะไรบ้าง แต่ไม่น่าจะเจอ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่กุหลาบกับแอนเนสนี่แหละ เต็มไหมเต็มไหมดูก่อนโบกลัวว่ากล่องโบจะเต็ม เดี๋ยวโบจะต้องทิ้งของอีก เล่นอย่างระมัดระวังแล้วตอนนี้เสียดาย <laughs> นี่กล่องเต็มและเล่นไม่ได้แล้วก็จะ unlock สักอันหนึ่งได้ไหม จำไม่ได้ว่าตัวเองมีเพชรเท่าไหร่ ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ งั้นก็ไปเสิร์ฟคนอื่นต่อไป เขาก็มีบทสนทนากันก็สนทนากับเขาไป เขาบอกว่าเราขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม แล้วเรามีตัว เหรียญที่เราเปลี่ยนได้ มีตัวที่เป็น ตรงเนี้ยรางวัลพิเศษอะ ถ้าเราจะให้เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องใช้กันมีอยู่3ตัวนะคะ ดูก่อนอันนี้ทำได้ไม่ต้องเปลี่ยน เนี่ยมันมีแล้วมันก็สะดวกรวดเร็วเห็นไหมไม่ต้องหาเอง เพราะตอน ที่ยังไม่เกมยังไม่มีพวกเนี้ยพวกก็จะได้คำถามจากน้องๆหลายคนเหมือนกันนะว่า สูตรนี้ผสมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันมีไอ้ที่เราต้องหาอีกก็คือไอ้ตัวสูตรที่มันยังไม่เปิดนะ มันก็ มีหลายตัวเหมือนกันนะที่สูตรยังไม่เปิดเนี่ย แต่โบไม่ได้เข้าไปดู สูตรเดิมของโบก็คือโบจะเสิร์ฟพยายามเสิร์ฟคนเดียวให้หมดไปก่อนไงแล้วเงินมันก็จะมาเร็วโบจะได้2.5 ล้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยโบอยากจะขยายร้านชอบเล่นแล้วก็ขยายร้านนะคะ เสิร์ฟไปเสิร์ฟไป ทีรามิสุ โอเคโหมีคนต้องการสูตรนี้เยอะเลยถ้าเกิดเราจำได้อะเราก็ต้องเสิร์ฟเขา ไปเรื่อยๆคือทำผสมให้เขาเลยก็ได้ถ้าเราจำได้อะแต่เราจำไม่ได้ คนนี้คนไหนมีก็ทำไปก่อน นี่ยังไม่ได้ทำกาแฟ บดลืมเวลาเล่นไอ้พวก สมุนไพรในกล่องเนี่ยนะโป๊ชอบลืมอยู่เรื่อยเลยอ่ะน้องๆลืมกันไหม เราอ่ะ ต้องเลือก ที่มีน้อยให้มันหมดไปเราจะได้เติมกล่องใหม่ได้โป๊ะอ่ะเลือกไม่ค่อยดูไงโป๊ก็ไปเลือกไอ้ที่มันมีเยอะๆทุกทีเลยอ่ะแล้ว กว่ากล่องมันจะหมดมันก็นานใช่ปะล่ะ ลืมอ่ะ แล้ว VIP ปก็ยังไม่ได้นะ แต่มีน้อง 2-3 คนเขาก็มาบอกนะว่า VIP อ่ะต้องเติม ต้องซื้ออะไรเงี้ยปไม่ซื้อปเล่นเกมปไม่ใช้เงินจริงนะคะ ปดงก <laughs> คือเกมเนี่ยเล่นมากๆอ่ะ เสียเวลา เพราะว่า เวลาเราจะได้ไปทำอย่างอื่น แล้วก็มาพยายามที่จะเล่นเกมจดจ่ออยู่กับเกมไง แต่ถ้าเราเล่นเพลิดเพลินมันก็ดีนะ <laughs> มันก็เล่นแค่เพลิดเพลินนะไม่ได้จริงจังกับเกมมากนักนะ โอเค เอาละค่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่า ปวด ต้องเตรียมตัวไปทำงานเล็กน้อย แล้วก็ไปหาของกินก่อนโบททำบัวลอยเอาไว้ ใครอยากดูว่าโบททำบัวลอยยังไงไปดูได้ เพราะว่าบัวลอยป้าโอ๊ตอะ สูตรไม่เหมือนคนอื่น ไปละบ๊ายบายเล่นเกมกันให้สนุกนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ